ในงานมีให้ดูนะครับ อันนี้โทษนะอันนี้อันนี้เนี่ยขนคือ เหมือนเสือดำเลยครับ ลายมันจะซ่อนอยู่ในในสีของเขาครับ
ใช่ใช่เบงกอลสี charcoal ลักษณะเขาหน้าเขาจะเป็นหน้ากากเป็นมีเป็นหน้ากาก
อ๋อใช่ครับ
ครับเนี่ยเนี่ยพี่ดูตัวใหญ่ก็ได้ครับชัด หน้าเขาจะ
ผมไม่รู้จะเริ่มยังไง เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผม อันนี้อันนี้ขายป่ะครับ อันนี้ช่วย อ๋อ อันนี้เป็น มันเที่ยวมันเที่ยว มันเที่ยวไงไม่ได้เล่น เออ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงทางช่อง Dony Bmy นะครับ วันนี้ เป็น อี พี ที่สิบสี่ เป็น อี พี ที่พิเศษนะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีนะฮะฮอเจ็ดครับ ในงานที่มีชื่อว่า Pet Variety ครับ ครั้งที่สิบสองเป็นมหกรรมสัตว์เลี้ยงสุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะฮะจัดที่เมืองทองธานีนะฮะ แล้ว ยังไงติดตาม ผมนะฮะว่าวันนี้จะพาไปดูอะไร ยังไงเดี๋ยวเราซื้อบัตรแล้วเราเข้างานเลยนะฮะ ครับเข้ามาในงานแล้วนะครับโอ้โหงานมันยิ่งใหญ่เลยครับทั้งฮอเลยฮะ เดี๋ยว ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตไปเรื่อยๆแล้วกันครับถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะ เอาภาพมาให้เพื่อนๆเอา มาให้เพื่อนๆดูครับ เนี่ยใครมีน้องหมูน้องหมาน้องแมวเอามาเที่ยวได้นะครับงานนี้เป็นพิเศษเลยนะฮะ เราจะอินเสิร์ตไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็มี ก็มีหมดเลยครับ มี น้องมงน้องหมา อันนี้อันนี้ขายป่ะครับ อันนี้ช่วยอ๋ออันนี้เป็น ถ้ามาในงานถ้าจะทำบุญก็มาช่วยได้นะครับ เนี่ยน้องหมาไร้บ้านนะฮะ เนี่ย นี่อันนี้โซนสัตว์เลี้ยงละ มีถ้ามาในงานก็ถ้าเด็กๆก็จะมีงานอาจจะมีการป้อนอาหารให้ ให้น้องๆนะครับ นี่ หนูฮิปโปครับเนี่ย เนี่ย เราซื้อของแล้วก็มา มามาให้ป้อนอาหารให้น้องๆ
นี่เต่า อย่างละยี่สิบสามอย่างห้าสิบเลย กินไม่เหมือนกันแต่รวมกันของเรา
เดิมครับฟรีนะคราวที่แล้วเดิมครับเราให้ที่ฟรี ก็ได้ตังค์
เข้าไปเลย
ก็เลยจับเลยแล้วออก ครับกูนะ
อืม เฮ้ยทำไมทำไมของเขามันไม่เหมือนที่บ้านเราอะ เอ๊ะ
ไม่เหมือน หิวเหรอคะ
นี่
ไม่วางหนูถือไว้
นี่ไปแล้วไปแล้วเออถือไว้เลย เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยมีของขายมากมายเลยนะฮะ งานนี้ นี่ นี่เรื่องมด เดี๋ยวถามหน่อยครับ
ได้ครับ
พอดีที่บ้าน มันมีทั้งหมาไอ้ยไม่ใช่มีมีมีทั้งแมวมีทั้ง
ครับผม
มีทั้งนกทีนี้นก
ครับ
cockatiel มันเป็นเม็ดเนี่ยปัญหานกอะเอ่อมดอะเยอะครับที่บ้านผม
ถ้านกอะครับก็อย่างสมมติถ้ามีกรงมีอะไรพวกนี้พี่ก็เอาแผ่นกันมดไปวางไว้ใต้กรง
ใต้กรงเลยครับผมต้องซื้อใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ อ่าอยู่ที่อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าจะแบบเอาไป adapt ใช้ยังไงก็ได้อะไรเงี้ยครับใช่แต่อย่างถ้านกกรงนกของพี่ไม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 ่ได้แขวนแต่วางอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็เอาตัวแผ่นเนี่ยครับวางระหว่าง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เอากรงนกวางไว้
อ๋อก็คือว่าแผ่นนี้จะต้องจะต้องอยู่บนกรง
อยู่ต้องต้องอยู่ล่างต้องอยู่ล่างติดพื้นใช่ครับแล้วก็ของที่ที่จะให้กันนะครับต้องอยู่ด้านบนบนแผ่น
ต้องอยู่ล่างกรง ก็ ก็คือถ้ากรงเราใหญ่
แล้วก็กรงที่ใหญ่พี่ก็ซื้อจำนวนแผ่นเพิ่มที่จะขยายฐานมันขึ้น
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้มันถอดได้เป็นแผ่นๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นจิ๊กซอว์ครับ
อ๋อเราซื้อไว้รองที่ขาก็ได้นี่ครับ
ใช่ครับซื้อรองขาอย่างเดียวก็ได้
อ๋อ รองขาอย่างเดียว
เออ
ใช่ครับ
อันนี้หมดปัญหาเรื่องมด
ใช่ครับใช่ครับใช้ได้ประมาณสองปีถึงสามปีเลย
ชัวร์นะ
ถ้าถ้าถ้ามดมันขึ้นมีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งคืออาจจะมีเศษฝุ่นอะไรติดอยู่ด้านในครับให้เราเปิด แล้วเราก็เขี่ยเศษฝุ่นออกครับมดเขาจะไม่ขึ้นอันนี้คือด้านใน
อ๋อเลย คือ คือด้านในมันนะฮะ
ใช่ครับไม่มีส่วนผสมของสารเคมีครับเป็นของเป็น
ไม่มีนะเอ้ย
เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางครับใช่
<laughs> ครับ ก็คือ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็คือถ้าถ้าสมมุติอ่ะมันเป็นกรงนกใหญ่ใช่ไหมมันมีขา
ครับ
ผมว่าเอาไอเนี้ยไปลองบนขา
ไปลองใช่ไปวางบนขาเขาบนขากรงนกใช่ครับได้เลย
อืม อ่า สนใจไหม
เออ
เนี่ยผมว่า คือ ทุกบ้านก็น่าจะเจอนะครับเพราะอาหารสัตว์มันก็มีแบบ
ใช่ครับ
มีเป็นเหมือนอะ ตัวดึงดูดมดใช่ไหมครับใช่ท
ยิ่ง ใช่ครับแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เขา
ีเนี้ยมันจะหมดมา เนี่ย คือถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวเราก็ ทำเป็นรองแผ่นพื้นอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็วางถาดอาหารน้องหมาน้องแมวเพราะทุกคนถ้ามีน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยจะเจอจะเจอแน่นอนนะครับเป็น
เจอแน่นอนครับใช่
มดชอบมากัดกินอาหารน้องหมาน้องแมวเรา มันทำให้สุขภาพน้องหมาน้องแมวเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราไม่สบายไม่ไม่
ไม่สบายด้วยไม่ดี
ไม่สบายด้วยแล้วก็อาหารมันจะเสียไปเลยด้วยครับเพราะ
ใช่ครับ
น้องหมาน้องแมวเขาจะไม่กินเลย
อันนี้แผ่นเท่าไหร่คะ
แผ่นละร้อยเก้าสิบครับผม
อ๋อแผ่นละร้อยเก้าสิบครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารหมาอาหารแมวก็ได้ค่ะอย่างเช่นเราแบบมีเครื่องน้ำหวานอะไรเงี้ยไป
ลองอาหารเรา
อ่า
วางเรากลัวมดขึ้นก็สามารถเอาไปวางได้เหมือนกัน
ใช้กับคนได้เหมือนกันเลยครับใช่
เออ นี่นี่อ่านว่าอะไรฮะ
แอนการ์ดครับผม
แอนการ์ดอ๋อคือเป็น
ใช่ กันมดเลย
กันมดเลยครับโดยตรงเลยฮะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยถ้าใครมาเที่ยวในงานเนี่ยมาดูที่ร้านพี่เขาได้เลยส่วนราคาอะไรยังไงก็มาดูได้
ใช่
โอเค ครับมาในงานก็ไม่ต้องห่วงครับก็จะมีโซนที่เขาจัดเตรียมไว้เป็นบูธอาหาร มีหลากหลายเลยครับไม่ต้องห่วงมาเยอะมาได้ทั้งวันเลยครับ นะครับมีอ c เซสซอรี่อุปกรณ์ของ น้องหมาน้องแมวเยอะเลยครับของนกเราก็มีเยอะเลยครับ เป็นที่ถูกใจของคนที่รักสัตว์นะฮะ มีของให้ให้ให้เลือกให้ตกแต่งน้องหมาให้ ให้ของเล่นน้องหมาน้องแมวเรา เพียบเลยครับมางานเดียวคุ้มครับ นี่มีรถเข็นด้วย เนี่ยมีอุปกรณ์ต่างๆไว้สำหรับให้น้องหมาน้องแมวแล้วก็ให้กับเราที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้สะดวกสบาย อย่างตรงนี้ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่น อันนี้อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
เป่าค่ะ
เครื่องเป่า
ใช่ไดร์เป่า
ไดอ๋อเป็นไดร์เป่าผมให้กับเวลาเราอาบน้ำให้น้องหมาน้องแมวเราอะฮะ มันเป็นมันไม่ร้อนใช่ไหมคือมันเป็นลมเฉย
อ่ามีทั้งลมธรรมดาลมร้อนค่ะ
ๆอ๋อสะดวกสบายเลยครับตรงบูธนี้ก็เป็นของ Lion Pet Lion Pet นะครับ
ของเล่นแมวก็
ก็มีของเล่นน้องแมวและอุปกรณ์ที่ เวลาอาบน้ำก็ไดร์ เป่า ขนของน้องหมาน้องแมวเรานะฮะ
กรรไกรแบตเตอรี่
แล้วก็มีแบตเตอเลี่ยนคือง่ายๆเราสามารถ เสริมหล่อเสริมสวยให้กับน้องหมาน้องแมวเราได้ได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะฮะ ราคาก็ไม่แพงครับมีหลากหลายมีตั้งแต่สามร้อยขึ้นไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปดูบูธต่อไปเลยครับโอ้งานอีกเยอะเลยครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้หมดเลยครับพยายามจะเก็บภาพให้หมดให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าในงานมันมีอะไรนี่ครับ มีชุดของน้องหมาน้องแมวชุดนักเรียน ชุดพนักงานเซเว่น มีหมดเลยนะครับ เนี่ยชื่อร้านชื่อ ชื่อร้าน Dog Idea ใช่ไหมครับ นี่ มีหมดเลยครับโอ้โหหน้าหนาวก็มีเสื้อกันหนาวให้น้องหมาน้องแมวเรานะฮะ มาดูได้ครับที่ร้านที่ที่ในงานนะฮะ แล้วก็สำหรับอาหารสัตว์เลี้ยง ก็มีหมดเลยฮะ มีทุกยี่ห้อ ทุกค่ายฮะมาดูได้ครับ
นะคะแพ็กเกจที่สองนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น
เนี่ยครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าไม่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวงานนี้ฮะ
แล้วอยู่ในหนึ่งกระป๋องนั่นหมายถึงว่าในหนึ่งกระป๋องค่ะมันจะมีโปรตีนแค่อย่างเดียวก็จะเป็นโปรตีนจากเนื้อปลาซึ่งปลาเราสารเคมีสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นค่ะและรสชาติใหม่ตอนนี้ก็คือเนื้อวัวนะคะแล้วก็เนื้อไก่ในน้ำเกรวี่นั่นเองซึ่ง
นี่ครับแล้ว นี่ก็คือ อาหารยอดนิยมของอ่าเป็น อาหารแมวที่ยอดนิยมที่บ้านผมใช้ครับที่แมวบ้านผมใช้อ่ะ กินได้ทุกรสนะฮะ
ให้น้องหมาแล้วก็น้องแมว
โอ้ในงานมีเยอะเลย ปกติไอ้เต้ยมันกินรสอะไร
ก็คือสี ขอให้มันมี
ขายยังไงเอ่ยขายยังไงเอ่ยครับ ก็ครับ
ทำให้หมาน้องแมวเนี่ยก็จะมีสีสำหรับหมาเล็กแมวเล็ก
เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของ ของที่นี่ฮะ ดูกันเอาเองครับแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวในงานนี้ได้นะฮะ ประชาสัมพันธ์นะฮะ
นั่นเองค่ะ
โอ้นี่ นี่เป็นที่นอนของน้องแมวฮะ ถ้าใครมีน้องแมวอยู่ที่บ้านจะรู้เลยว่าน้องแมวชอบแน่
อ๋อครับผม
เนี่ยมาดูได้ครับอยู่ตรงในงานนี่แหละฮะ อันนี้อันนี้ชุดนี้มันเท่าไหร่ครับพี่
มันมีหลายราคาครับผมแต่ว่าในงานก็คือลดไปเลยพวกนี้ก็คือลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยจนถึงสองพันกว่าบาทเต็มที่
ครับ อ๋อ คือทั้งหมดอ่ะถ้าใครมาในงานเอาพูดง่ายๆเลยแล้วก็มาถามราคาพี่เขาแล้วก็พี่ก็บอกในงานอ่ะมีลด
ดูได้เลยฮะ มีลดเพิ่มอีกครับมีลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
มีลดมีลดเพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือราคามาดูเองครับผมดูแล้วถ้าใครชอบน้องแมวนี่คือรู้เลยว่าน้องแมวชอบแน่มันนอน
เยอะแยะฮะ ลายเซยตัวเลยฮะ
อ่ามี
จำราคาไม่ได้เหมือนกัน
มีทรายมีอะไรคือมาถามราคากันเอง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปไหนมาได้เลยฮะ มีของเยอะเลยฮะ
ครับผม
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อครับ
โอ้ยมาแล้วขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวเราลุยกันต่อแล้วฮะ
เลี้ยงหมาไหมครับ พี่เขาก็อยากอยากเลี้ยง
นี่
สุดท้ายนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะดูแลสุขภาพน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราลองรวบรวม
เนี่ยผ้าเย็นเบาะเย็นของน้องหมาน้องแมวฮะ เป็นเป็นเบาะเบาะเย็นใช่ไหมครับ นี่ มาเลือกดูได้ครับราคามาถามกับที่ร้านเองที่บูธเองเลยผมเชื่อว่ามีส่วนลดแน่นอนถ้าใครมาเที่ยวงานนี้ ยังทันอยู่ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มาได้เลยครับ
ลูกนี้ลูกนี้
อ๋อในงานมีลูกเสือด้วยครับ
เมื่อกี้ถือว่าเฉียวชนแล้วนะเมื่อกี้เฉียวชน ไม่ใช่ลูกนะ
เอ้ย มันเที่ยวมันเที่ยวเออมันเที่ยวไงไม่ได้เล่น
ต่อจากความสุขเป็นออดี้นะคะของครูระดา
เออ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้ถ้าใครชอบสัตว์สัตว์ที่เป็น exotic อะฮะนี่
ไม่ใช่นั้นลูก
รู้เลยแมงมุม
ลิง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 
พารา พาราทูล่าครับ ของร้าน
ลิงลิงลูกลิงลิง
ร้านอะไรนะฮะ
เอาไว้แม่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 
บี Spider Thailand นะฮะ
อีกนิดเดียว
อันเนี้ยมาที่ร้านมาในงาน พี่เขาขายด้วยใช่ไหมครับ
แม่แม่มาอยู่ใกล้ๆแม่อยู่
ทั้งโชว์ทั้งจำหน่ายแล้วก็ถ้าใคร
แม่มือล้อมๆถ้าน้องสามารถก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวหนูให้
อยากจะมาศึกษาหาข้อมูลก่อนเลี้ยง
แม่ถอยหลังถอยหนึ่ง
ก็มาศึกษากับพี่เขาได้ที่ร้านนะ
เอามือเคาะข้อพื้นมือเคาะข้อพื้นเคาะข้อพื้นดูที่น้องมาไหมหนึ่งก้าวถ้าน้องเดินอีกหนึ่งก้าวหนูให้
เนี่ย อันนี้เป็นสัตว์สัตว์แปลกที่สวยงามนะฮะ
ต้องต่อรองด้วย
และหลายๆคนก็ชอบนะฮะ
หมดเวลา อ้าวมองหน้าด้วย ไม่เป็นไรเรียกว่าทำภารกิจเกือบสำเร็จเหมือนกันอันนี้ขอโทษลูกขอโทษครับ รอคะแนนอันนี้คือมีคะแนนนะคะแต่แค่แบบนิดเดียวอ่ะนะคะโอเคต่อไป ออดี้ค่ะออดี้ของคุณกุลดาค่ะมาครับ วันนี้ยังไม่มีใครสำเร็จเลยอ่ะ ออปวดฉี่เอาใหม่
ครับ Spider Thailand ก็มีก็มี
แล้วเป็นการฉี่ทิ้งด้วยนะคะ
แมงมุมนะฮะ
น้องใส่เพิ่ม
ตามชื่อร้านเลยฮะว่าแมงมุมขายนะฮะ
นะออดี้เอาใหม่
มีก็หลักร้อยไปถึงหลักพันเลยนะฮะ
โอ้ยไม่กินดีกว่า
ก็คือมันแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ชนิดเขาเล่นกันนะฮะ
เอาแม่คนเดียวเลย
มาดูแล้วก็สอบถามข้อมูลที่ร้านได้นะฮะ นี่
ต้องแม่เป็นออก
ในแฮร์รี่พอตเตอร์มันสีขาวไม่ใช่เหรอ
ถามแม่นะ
อ่าอันนี้ก็ในแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน
ในแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันเนี่ยเออ
แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกกว่านี้อีกครับผมผมก็มีครับผม
ได้ทุกอย่างยกเว้น
โอเคโอเคโอเคโทษทีผมไม่รู้
แต่ว่าเขาต้องมีการตลอด
อันนี้
อันนี้เอาเอามาเพราะเป็นนกฮูกอินทรีครับ
อ๋อ
นกฮูกที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
อันนี้ที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมครับ อ๋อมีโชว์ในงานด้วยนะครับ
ใช่ครับปกติเขาบินส่งแหวนตามงานแต่ง
อะไรนะฮะ
บินส่งแหวนตามงานแต่ง
อ๋อเวลาจัดอีเวนต์ก็คือถ้าจะคอนนี้ก็คือ
บินเปิดงานบินอะไร
บินเปิดงานได้โอ้อันนี้พระเอกนี่ดาราเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
โอ้โห โอเคโอเค
ทักซิโด้เลยว่ะ ก็ได้ก็
ก็โซนตรงกลางก็จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง exotic ครับสัตว์เลี้ยงที่แปลก ก็ เนี่ยมีคนมาดูมากมายฮะ มาดูได้ครับ นี่อันนี้เป็นอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็น King Snake ค่ะ King Snake ค่ะ
King Snake มันอ๋อดูสีมันสวยมากเลยครับ มันเป็นงูประเภทอะไรครับ ตัวผมไม่รู้ไม่รู้ ไม่มีพิษ อ๋อ สวยมากครับสีนะ นี่ ใครชอบ สัตว์ที่เป็น exotic ครับมาตรงนี้ อิ่มเลยฮะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะสุฟิงเหรอ
สฟิงค์ค่ะ
อันนี้เป็นพอ อันนี้ขายด้วยใช่ไหมครับในงาน
ขายด้วยค่ะ
อันนี้กี่เดือนแล้วครับ
สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ใช่ค่ะ
อันนี้ คือสมมติว่า ใครมาก็สามารถซื้อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สนนราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
เอ่อเริ่มต้นหนึ่งหมื่นแปดค่ะ
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นแปดแล้วก็ก็จะไล่ตามฟอร์มตามขนาดตาม
ค่ะ
สีของมันแล้วฮะอืมอันนี้เพาะเองในไทยเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อไม่
หรือว่านำเข้า
ไม่นำเข้าคือเลี้ยงเองแล้วแบบว่า
อ๋อเข้าใจครับก็คือเลี้ยงแล้วก็แล้วก็ขยาย
ใช่
แต่ว่าโอ้โหถ้าใครชอบแนวนี้ฮะ น่ารักครับ มาที่ที่งานได้ มาสอบถามได้นะฮะ อันนี้ก็ชมรม เบงกอลนะครับเบงกอลคลับ นี่ โอ้ ในงานมีให้ดูนะครับ อันนี้ต้นนะครับอันนี้อันนี้ประกวดด้วยเนี่ยถ้าถ้าเพื่อนๆในนี้เขาเขาจะมาซื้อหรือว่าอะไรมาสอบถามได้เลยครับมาสอบถามในงานได้
มาที่งานได้เลยค่ะ งานก็จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์
ใช่ครับศุกร์
วันที่เก้านี้ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ไปไหนมา
ใช่ มาได้เลย
หา หาข้อมูลก่อนเลี้ยงหรือว่าอะไร ที่ชมรมพร้อมแนะนำว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับ
ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ตัวนี้ที่เห็นอยู่ก็คือน้องแมวเบงกอล
ครับ
อายุห้าเดือน เป็นเพศผู้ สี snow mink ค่ะ
สโนมิง
ใช่
อ๋อเพราะพวกถ้าถ้าพูดว่าเบงกอลเคยจำได้ว่ามันแค่แค่ลายที่มันไม่ไม่ใช่ลายนี้อันนี้เป็นลายพิเศษนะ
อันนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นสีเป็นเป็นแมวเผือกอะค่ะ อาจจะบอกว่าสีพิเศษก็ได้
อ่า
แล้วตาเขาจะตาฟ้าโกโก้ตื่นหน่อยก็
เออหลับ ไม่เป็นไรครับเออ โอเค
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีหลายสีเลยนะคะ
เอามาโชว์
เชิญดูได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอินเสิร์ตไปเผื่อ
ได้ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์นี้เพื่อนๆคนไหนถ้าที่อยากรู้ข้อมูลก่อนเลี้ยง แมวก็มาสอบถามได้เลย สอบถามราคาสอบถามข้อมูล
แล้วก็ลิ้นก็จะออกขาวหน่อย
อันนี้อันนี้ราคาหรือว่าหรือว่ายังไงก็อยู่ที่ลวดลาย กับน้อง และก็ฟอร์มของน้องนะฮะ
ไม่กระโดดหรอกครับไม่กระโดดหรอกครับเขาเล่นเฉยๆครับ ไม่กัดครับกินครับ นี่น้องเขานี่น้องเขา
อ๋ออันนี้คือเดียวกัน
ก็สีเดียวกันครับสี charcoal ครับ
ชาโค
เป็นเบงกอลสี charcoal
โอ้โหเป็นเป็นกองสี charcoal ฮะ ถ้าดูเผินๆแล้วเหมือนเสือดำเลยนะ
เสือดำใช่ครับ
เนี่ยขนคือ เหมือนเสือดำเลยครับลายมันจะซ่อนอยู่ในในสีของเขาครับ
ใช่ใช่เบงกอลสี charcoal ลักษณะเขาหน้าเขาจะเป็นหน้ากากจะมีเป็นหน้ากาก
อ๋อใช่ครับ
ครับเนี่ยเนี่ยที่ดูตัวใหญ่ก็ได้เห็นชัด หน้าเขาจะเป็นหน้ากากเห็นไหม
หน้าอ๋อ
อ่าเขาเป็นเหมือนหน้ากากโซโลใส่แมส
ครับ ใช่ครับเนี่ยฮะชัดเจนเลยฮะ นี่คือเสน่ห์ของแบงกอร์ฮะ
นั่นจะเป็นสีธโน
ใช่เหมือนตัวโชว์ข้างหน้าเลยครับโน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม นะครับมาถามข้อมูลที่ที่บูธของพี่ชมรม
ทีบีซีครับชมรมผู้เพาะพันธุ์แมวเบงกอลแห่งประเทศไทย
อ่ามาถามข้อมูลได้ จะตัดสินใจยังไงก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มาดูได้เลยฮะ แล้วในงานมันก็จะมี การประกวดของกระต่าย หรือว่าของน้องๆทั้งหมดนะฮะนี่คือกระต่ายที่เขาประกวดครับ กระต่ายใหญ่ที่เราเคยถ่ายที่มาจากสวนจตุจักรก็มีฮะมาดู ตัวใหญ่มากเลยฮะ อันนี้ก็ขนเยอะมากเลยครับ อันนี้โชว์หรือว่าประกวดครับพี่
เอออันนี้มาโชว์ครับงานประกวดมีวันเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อโชว์ อ๋องานประกวดจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นงานโชว์
ใช่ครับ
ถ้าใครว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยสุดสัปดาห์ไม่รู้ไปไหนนะมาเที่ยวงานแล้วก็ได้ดูงานประกวดกระต่ายด้วยนะครับมาได้เลยนะฮะ นี่กระต่ายตัวใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้ว ใหญ่มากเลย ใหญ่ไหม
ใช่
มันจะใหญ่กว่านี้
ฮะ
ใหญ่กว่านี้
นี่มันใหญ่กว่าแมวเราแล้วเนี่ย
ใช่ ครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ทางช่อง Dony Bmy ในรายการ เที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง เราจะพาเพื่อนๆไปตลาดไหนในงานอะไร ของสัตว์เลี้ยงโปรดกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาด คลิปของเรานะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ